สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเจเองนะครับก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้ Cookie Run นะครับก็เดี๋ยวจะพาลองมาวิ่งด้วยคุกกี้แบบต่างๆกันดูนะฮะวันนี้เป็นคิวของอ่าคุกกี้ตัวนี้คุกกี้ปีศาจนะครับ มาลองวิ่งกันดีกว่านะ ก็ skill ของคุกกี้ปีศาจนะครับก็ถ้าเกิดเข้าโหมดพิเศษมันก็จะแปลงร่างเป็นปีศาจอย่างนี้ แล้วพออยู่ในร่างปีศาจอย่างนี้มันก็จะชนอะไรก็ได้ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ ทีนี้การที่จะเข้าสู่ร่างปีศาจได้เราต้องจับวิญญาณให้ครบอ่าสิบหกดวงนะฮะ แล้วมันก็จะกลายร่างได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยอ่า skill มันตรงไปตรงมาแค่นี้เอง ก็คุกกี้ปีศาจอันนี้เป็นคุกกี้ตั้งแต่สมัย gen แรกแล้วนะครับ ซึ่ง gen นี้ก็ยัง ได้วิ่งต่อนะ ไปเลย โอเคมันก็จะกินเก็บวิญญาณกินทุกอย่างดูทุกอย่างไปได้เลยนะครับ นะฮะนะฮะโอเค อันนี้ของผมเคยทำไว้อยู่หนึ่งร้อย อ่าประมาณหนึ่งร้อย เก้าสิบล้านคะแนนนะฮะมาคอยดูว่ารอบนี้ผมจะสามารถอ่าทำลายสถิติเก่าที่ทำไว้ได้หรือไม่นะฮะ ก็มีหวังนะเพราะว่าสมัยก่อนที่ทำไว้อ่ะ อ่า item ของผมมันไม่ได้ดีขนาดนี้ไงเฮ้ เออวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยดูซิว่าจะวิ่งไปได้ถึงขนาดไหนนะฮะ โอเคอ๋ออ๋ออ๋อ วิ่ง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 ไอ้เสือ ไอ้เสือวิ่งนะโอเค ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเก็บลืมเก็บของอ่าลืมอีกแล้วเสียใจ ไม่เป็นไร เฮ้ย อีกสองดวงโอเคเย่ วิ่งเลยนะฮะ อีกอ่าหนึ่งร้อยล้านคะแนนนะครับ ก็ item ที่เราเอามาก็จะมี item โอ้ขอโอ้ตรงกลางเงี้ โอเค item ที่เราเอามานะครับก็จะมี item อ่าวิ่งเร็ว ผมใช้ประจำเลยแล้วก็ item ยิงธนูสีดำนะครับเอาไปทำลายสิ่งตรงอ่าสิ่งกีดขวางแล้วก็ item ที่เปลี่ยนเจ้าสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นชีสนะฮะเพื่อเก็บคะแนนเพิ่มพิเศษนะ คือ เออจะอีกหกดวง สู้ๆโอเค เอออีกหกดวงอีกหกดวง มา เฮ้ย แย่แล้วเหมือนจะไม่ถึงว่ะคราวที่แล้วผมทำไปได้ไงต้องเกือบสองร้อยล้านเนี่ย โอเค โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ย นี่หมดแล้วอ่ะ โอเค เฮ้ยอ๋อ อ๋อมันให้วืบสุดท้ายนะครับก็ยังไม่พออยู่ดี นะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้าคุกกี้ปีศาจก็ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ บ๊ายบาย